ครับจะพาผู้ชมนะครับไปดูงานปราณีตศิลป์ผสมผสานที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับด้วยการย่อส่วนปูนปั้นลวดลายไทยครับนำไปประดับบนสังที่ใช้ในงานมงคลนะครับจนกลายเป็นงานศิลป์ที่งดงามและมีเพียงแห่งเดียวในประเทศไทยที่เพชรบุรีครับติดตามเรื่องนี้ครับกับคุณออเซนรีอมรโมลีครับ
งานปูนปั้นลวดลายไทย ทั้งลายกระจัง ลายกระหนก ลายประจำยาม และลายพุ่ม ที่ตกแต่งตามหน้าบัน อุโบสถ ฐานเจดีย์และพระพุทธรูป ถูกย่อส่วนมาประดับลงบนสัง ฝีมือของอาจารย์ณรงค์ชัยมากบำรุงจิต ช่างศิลป์เมืองเพชร ที่ใช้เวลากว่า 5 ปีในการออกแบบสังทรงเครื่อง ใช้ศิลปะปูนปั้นบ้านเกิด มาสร้างจุดเด่นให้สังแต่ละขอน แตกต่างจากสังหล่อโลหะทั่วไป จนเป็นเครื่องประดับไทยประยุกต์หรือศิราภรณ์งานประณีตศิลป์สังทรงเครื่องมงคลจากปูนปั้นที่มีเพียงแห่งเดียวในประเทศไทย จากงานปูนปั้นเอกลักษณ์เมืองเพชรถูกนำมาต่อยอดแล้วก็เพิ่มความงามให้กับสังเป็นสังมงคลค่ะ โดยสังที่เลือกมานั้นจะต้องเป็นสังจากทะเลน้ำลึกจากทางตอนใต้ของประเทศอินเดียเท่านั้นนะคะ สังมงคลที่ได้ค่ะ จึงเป็นการผสมผสานระหว่างศิลปะดั้งเดิมกับคติความเชื่อของพราหมณ์พุทธค่ะ ปูนปั้นจากเปลือกหอยเผาไฟตำจนเนื้อละเอียด ถูกนำมากดลงบนแม่พิมพ์หรือกระแหนะเป็นลายไทยขนาดจิ๋ว ขั้นตอนนี้ต้องอาศัยทั้งความชำนาญและความอดทนของช่าง เพราะต้องกระแหนะลายแต่ละชิ้นให้ออกมาคมและโค้งมนได้สัดส่วน ไม่ให้ชิ้นปูนหนาหรือบางจนเกินไป ปูนอีกส่วนนำมาคลึงให้ขนาดเท่ากันตลอดทั้งเส้น พร้อมกดลายเว้นระยะห่างสม่ำเสมอ จากนั้นรอจนปูนทั้งหมดแห้งสนิท พร้อมนำมาติดและเดินลาย เพิ่มความงามให้สังที่ผ่านขั้นตอนขัดผิวเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเป็นขั้นตอนที่ยากที่สุด และท้ายสุดคือการเคลือบเงา ลงรักปิดทอง ประดับคริสตัลและอัญมณี งานปูนปั้นติดประทับบนสัง จึงบ่งบอกถึงฝีมือและความพยายามของช่างรุ่นหลัง ที่ประยุกต์งานปูนปั้นสกุลช่างเมืองเพชรเข้ากับวัตถุดิบใหม่ แต่ยังคงเสน่ห์ดั้งเดิมไม่ผิดเพี้ยน
แล้วก็ภูมิใจอย่างหนึ่งที่ได้เกิดมาเป็นคนเพชรบุรี แล้วก็ได้สืบสานงานเนี่ยค่ะ ปูนปั้น แล้วก็วิธีการลงรักปิดทอง ซึ่งงานพวกเนี้ยยิ่งนับวันยิ่งเหมือนกับว่าไม่มีใครสืบสานแล้วอะค่ะ เราดีใจที่ว่าได้สืบสานต่อ แล้วก็ได้ให้ความรู้กับบุคคลที่สนใจทั่วไป แล้วก็งานนี้นะคะ เป็นงานที่ ต้องมีใจรักใช้ความอดทนมากๆแล้วเหมือนเป็นการฝึกสมาธิเราไปในตัว
สิ่งต่างๆจะมีมูลค่าขึ้นเนี่ยเมื่อได้พัฒนาแล้วมีความสมบูรณ์ที่สุดนะครับ อย่างเช่นถ้าเป็นสังทรงเครื่อง ก็จะเห็นความเป็นไทยชัดเจนนะครับว่ารูปแบบลาย นะครับหรือว่าเป็นอาจจะเป็นลายในการกดเนี่ยก็แบ่งเป็น2ชุดคือชุดกระจังกระจังก็มีหลายขนาดเล็กแล้วก็หลายรูปแบบลายดอกก็จะเป็นชุดคือ5ดอก7ดอก3ดอกก็แล้วแต่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือลักษณะของลายขนกต่างๆสิ่งเหล่านี้จะไปเติมเต็มในความเป็นเอกลักษณ์ในภูมิปัญญาวิถีและความเป็นวัฒนธรรมไทยชัดเจนครับ
สังข์ทรงเครื่องที่เลือกนำมาใช้ในพิธีมงคลตามความเชื่อของศาสนาพราหมณ์เพื่อปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย ต้องเป็นสังข์ที่มีริ้วนารายณ์3ริ้ว ซึ่งพบในมหาสมุทรอินเดีย และเรียกลักษณะนามว่าขอน แตกต่างจากสังข์ที่เป็นหอยพบที่ทั่วไปที่เรียกเป็นตัว ซึ่งตามความเชื่อจะไม่นำมาใช้ในงานพิธี
จุดสังเกตเราจะเห็นชัดนะครับว่า แม้กระทั่งเวียนขวาซึ่งเป็นสังหายากมหามงคลเขาเรียกมหาสังหรือสังราชา
อืม
นะครับ จะเห็นว่าไม่มี
ริ้วนารายณ์
ริ้วนารายณ์นะครับ ก็เป็นข้อสังเกตว่าแม้กระทั่งสังเวียนขวาอันนี้
ค่ะ
ตัวนี้ เป็นธรรมชาติของสังแอฟริกา
อืม
นะครับอยู่ในกลุ่มที่ เขาเป็นโดยธรรมชาติอย่างนี้อยู่แล้ว
ค่ะ
บางท่านบางคนเมื่อเจอแบบนี้แล้วก็ตั้งข้อสังเกตให้ดีนะครับว่าเราเลือกแต่สังที่มีลักษณะพิเศษคือมีริ้วนารายณ์นะครับอันนี้เป็นลักษณะพิเศษนะครับอันนี้คือการดูสัง
มีริ้ว อืม ค่ะ อิทธิพลจากศาสนาพราหมณ์ที่ผสมกลมกลืนกับประเพณีวัฒนธรรมไทยจนแยกกันไม่ออก ทำให้สังข์เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในพิธีกรรมต่างๆ และเป็นที่นิยมในหมู่นักสะสมและบูชา โดยเฉพาะสังข์มงคลที่ถูกเสริมด้วยศิลปะปูนปั้น ช่วยเพิ่มมูลค่าและสะท้อนเอกลักษณ์งานศิลป์เมืองเพชรให้ชัดเจนยิ่งขึ้น
ครับเป็นงานปรา